เรื่องโดนของที่ต้องจำไปตลอดชีวิต ขอแทนตัวเองว่าพอยนะคะ เรื่องที่พอยจะมาเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องที่โคตรจะน่าเหลือเชื่อมากที่สุด พอยคิดว่าทุกคนคงจะเคยได้ยินเกี่ยวกับการโดนของมาบ้าง แต่มันยากนะคะที่จะเชื่อ โดยเฉพาะสมัยนี้แล้วด้วย ไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะมีอยู่จริง เรื่องที่จะเล่านี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของพอยเองค่ะ มันเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัว ไม่สิ ต้องพูดว่าเกิดกับคนที่เรารักมากที่สุดในชีวิต ใช่ค่ะ มันเกิดขึ้นกับพ่อของพอยเอง ครอบครัวของเราอาศัยอยู่กันที่จังหวัดหนึ่งใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ พ่อของพอยท่านทำงานเป็นข้าราชการค่ะ เรียกว่ามีขั้นที่สูงเลยทีเดียว เป็นบุคคลที่มีหน้าตา มีชื่อเสียง เกียรติยศ ท่านเป็นคนที่ขยันทำงานมาก เรียกได้ว่างานไม่เสร็จ พ่อก็จะไม่กลับ ไม่พัก ไม่ว่าจะเสาร์อาทิตย์ หยุดราชการใดๆ พ่อก็จะไปทำงานเสมอ ท่านเป็นคนแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไร จนบางครั้งพวกเราก็น้อยใจ ว่าทำไมพ่อไม่หยุดงานแล้วไปเที่ยวกับครอบครัวบ้าง แต่ก็เข้าใจค่ะ ที่ท่านทำก็เพราะครอบครัว เพราะรายได้หลักของครอบครัวมาจากพ่อคนเดียว ท่านไต่เต้าจากตำแหน่งน้อยๆ ขึ้นมาเป็นระดับสูงได้ และท่านไม่เคยฉ้อโกงเงินหลวงเลยแม้แต่บาทเดียว คือเราภูมิใจมากที่มีพ่อที่เป็นคนดีขนาดนี้ ตั้งแต่เราเกิดมา จนตอนนี้เราอายุ 18 ปีแล้ว เรายังไม่เคยเห็นพ่อทำบาปเลยแม้แต่ครั้งเดียว ถ้าไม่นับตบยุง เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อปี 2557 นั่นคือปีที่แล้วนี่เองค่ะ ครอบครัวเราก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมปกติทุกวัน จนวันหนึ่ง พ่อกับแม่เรากลับบ้านที่ต่างจังหวัด ก็ไม่มีอะไรค่ะ ทุกอย่างเหมือนจะปกติ จนกระทั่งเย็นวันนั้น ยายเรามองหน้าพ่อเรา แล้วก็พูดขึ้นมาเฉยๆว่า เป็นไรหรือเปล่าลูก ทำไมหน้าซีดจัง ไม่สบายหรือเปล่า และคงด้วยความกังวลของท่านมั้งคะ หลังจากกลับตจว.ก็เลยไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจสุขภาพ แต่จริงๆ พ่อก็ตรวจสุขภาพประจำปีอยู่แล้วนั่นแหละ บวกกับพ่อสังเกตตัวเองว่า ตอนถ่ายอุจจาระมันมีสีคล้ำๆ ปวดหลังบ่อยๆ แม่บอกว่าพ่อชอบบ่นว่าที่นอนมีไรหรือเปล่า นอนไม่ได้เลย เจ็บไปหมด เหมือนมีเข็มมาทิ่ม แล้วคือพ่อก็ไม่ได้นอนเลยจริงๆ หลังจากไปตรวจ มันก็มีนัดวันส่องกล้องที่ส่องเข้าไปในปากพ่อเรา ก็ไปส่อง คือเราสงสารพ่อมาก พ่อบอกเจ็บมาก ปวดท้อง ปวดมาก แล้วพ่อก็ร้อง มันเป็นภาพที่แย่มาก เราร้องตาม สงสารพ่อ ได้แต่บอกว่ามันคงเป็นผลข้างเคียง เดี๋ยวก็หาย มาตรวจดีแล้วจะได้รู้ว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ลืมบอกไปพอยไม่ได้อยู่กับพ่อแม่นะ ออกมาเรียนกทมตั้งแต่ม.4 สอบทุนจากใต้มาค่ะ หวังจะช่วยแบ่งเบา บวกอยากเรียนพิเศษที่ดีๆ ทำให้ช่วงนั้นเราไม่ได้อยู่กับพ่อเลย ได้ยินแค่สิ่งที่แม่เล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้าง แล้ววันที่ผลตรวจออกก็มาถึง แม่บอกว่าเจอก้อนเนื้อ แต่โชคดีที่ไม่ใช่เนื้อร้าย แต่ก็ต้องตัดออก แล้วก็นัดวันตัดนู่นนี่ ก่อนจะผ่าตัด พ่อก็ต้องเข้ามาตรวจตามที่หมอนัดอยู่บ่อยครั้ง คือเกือบทุกวันเลยก็ว่าได้ เราสงสารพ่อมาก พ่อเคยพูดว่า ถ้ารู้ว่าเจ็บขนาดนี้ไม่มาตรวจแล้ว นี่มากี่ครั้งก็เจ็บทุกครั้ง ถ้าไม่มาคงไม่เจ็บ โอ๊ย เรานี่แบบน้ำตาไหลอะได้แต่ให้กำลังใจบอก พ่อสู้ๆ อย่าพูดอย่างนี้ เดี๋ยวก็หายแล้ว หลังจากพ่อผ่าตัด คือตัดกระเพาะออกไป 70%คือเยอะมาก พ่อกินไรไม่ได้เลย ก็พยายามกิน คือผอมมาก เรากลับมาตอนนั้นพ่อก็ดีขึ้นกว่าเดิมแล้ว หมอให้พักรักษาตัวอยู่บ้าน พ่อก็ไม่ยอมพัก จำได้ว่าพักได้แค่อาทิตย์หนึ่งมั้ง แล้วพ่อก็ไปทำงานต่อ คนขับรถมารับทุกวัน ทนเจ็บเพื่อไปทำงาน บางครั้งก็ทำไม่ไหว พอถึงที่ทำงานก็ขึ้นไปห้องพักไปนอน บอกแล้วว่าพ่อเราเป็นคนขยัน ขยันเกิน เราจำได้วันนั้นเราอยู่บ้าน เราตื่นเช้าเพื่อจะไปสอบทุนเพื่อย้ายโรงเรียน พ่อเรากำลังเต้นแอโรบิกหน้าโทรทัศน์ พ่อหันมามองเราแล้วพูดกับเราว่า พ่อเจ็บจังเลยลูก พ่อจะตายแล้ว พ่อเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย คือด้วยความที่ก่อนหน้านี้พ่อก็เคยพูดว่าพ่อเป็นมะเร็ง แต่เราถามแม่ แม่บอกไม่ได้เป็น พ่อเป็นแค่เนื้องอกธรรมดา แล้วก็ตัดไปแล้ว ตอนนี้คือรักษาตัวอยู่ พอเราได้ยินพ่อพูดแบบนั้น เราก็จะแบบ เฮ้อ พ่อคิดมากจริงๆ มะเร็งอีกละ เดี๋ยวก็หาย พูดอยู่ได้ คือด้วยความที่เราไม่อยากให้พ่อคิด เราเลยแบบพูดงั้นไป เพราะเราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นมะเร็งจริงๆ เพราะแม่ก็บอกอยู่ว่าไม่ใช่ จนกระทั่งเวลาผ่านไป 7-8 เดือน อาการของพ่อก็ทรุดลง แม่โทรมาบอกเราว่า พ่อเข้าโรงพยาบาล กินไรไม่ได้มาเกือบอาทิตย์แล้ว กินแล้วอ้วกออกหมด ผลปรากฏว่าลำไส้พันกัน ต้องผ่าตัด ปีนี้พ่อผ่าตัด2 ครั้งแล้ว ปกติพ่อเราเป็นคนอ้วน อ้วนมาก ผ่ารอบแรกคือโคตรผอมแล้ว แต่ผ่ารอบนี้คือเขากินไรไม่ได้เลย นอกจากอาหารจากทางสายยาง มีสายระยงระยางเต็มตัว
การไม่ดีขึ้นเลย กินแล้วก็อ้วกออกมาหมด แม่บอกว่าเหมือนพ่อจะไปหลายครั้งแล้ว คือแบบมันแย่มากนะเว้ย เรานี่อยากกลับไปหาพ่อมาก ทุกครั้งที่แม่โทรมา เราภาวนาเสมอว่าให้มีข่าวดีเกิดขึ้น แต่ก่อนสอบ1อาทิตย์แม่โทรมาหาเราบอกให้กลับมาดูพ่อ เรานี่ช็อกมาก กลัวไปหมด ไม่กล้าถามว่าเกิดอะไร ได้แต่ภาวนาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพ่อ แล้วภาพที่เราเห็นตอนเรากลับไป คือพ่อเปลี่ยนไปมาก ตัวผอม ร่างกายเหมือนหนังหุ้มกระดูก เราจำพ่อแทบไม่ได้ เราเข้าไปหาเขา กอดเขา แล้วเราก็ต้องรีบวิ่งเข้าห้องน้ำมาร้องไห้ เราสงสารพ่อไม่คิดว่าจะเป็นขนาดนี้ เช้าวันนั้นแม่เล่าให้ฟังว่าเมื่อวาน ยายเอาดวงพ่อไปให้หมอแถวบ้านดู เขาตกใจแล้วก็พูดว่า โดนของของหนักด้วย มันทำให้กินไม่ได้เลย เอาตายอย่างเดียว ของอยู่ตรงหน้าท้องทางซ้าย หนักมาก ให้เอาน้ำมนต์ไปให้กินน้าเราก็รีบขับรถจากต่างจังหวัดมาให้แม่เราที่โรงพยาบาล พอกินน้ำมนต์นั้นได้คืนเดียว ตอนแรกที่ท้องพ่อมีรูที่เป็นจากการผ่าตัดเล็กๆ แต่อยู่ๆมันก็ปริกลายเป็นรูใหญ่ทำให้มีน้ำที่เป็นของเสียในท้องไหลออกมา หมอบอกว่าไม่เป็นไร เพราะยังไงน้ำนั้นต้องออกมาอยู่แล้ว ก็เลยปล่อยไว้แบบนั้น เราอยู่เฝ้าพ่อได้3 วัน เราก็ต้องขึ้นกทมไปสอบแล้ว กะว่าสอบเสร็จเดี๋ยวจะกลับมา ก่อนเราไปเราก็กราบเท้าพ่อ จุ๊บพ่อ เราบอกพ่อว่า ห้ามเป็นไรไปก่อนนะ เดี๋ยวพลอยขอไปสอบก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมา รอพลอยเป็นทันตะก่อนนะพ่อ พ่อแกก็อืออ บอกรีบไปได้แล้วเดี๋ยวตกเครื่อง พ่อไม่เป็นไรหรอก แล้วเราก็ไป ใครจะไปรู้ว่านั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้ทำแบบนั้นกับพ่อ แล้วก็เกิดเรื่องราวประหลาดหลายๆอย่างขึ้น คือพ่อเรามีคนขับส่วนตัว แล้วพี่เขาเป็นคนดีมากเลย พ่อเราเลยรักและสนิทกับพี่เขามาก คนขับรถพ่อก็เล่าให้ฟังว่าพี่เขารู้จักกับผู้ใหญ่คนหนึ่ง แล้ววันนั้นพี่แกก็ไปขับรถให้ผู้ใหญ่คนนั้น แล้วเหมือนทุกอย่างมันประติดประต่อกัน อยู่ๆก็คุยกันแล้วก็เล่าเรื่องที่ดูดวงพ่อเราว่า โดนของให้ผู้ใหญ่ฟัง เขาก็บอกเนี่ยเขารู้จักหมอคนนึงเก่งมากเป็นแขก ลูกสาวแกก็โดนของเกือบตายเหมือนกัน ดีที่ช่วยได้ทัน แกบอกไม่รู้ทำไมถึงรู้สึกอยากช่วย ทั้งๆที่จริง ๆ แกจะไม่ยุ่งก็ได้ มันรู้สึกแบบแกต้องช่วย เช้าวันต่อมาหมอนัดกับแม่เราที่บ้าน ประมาณว่าไปดูของที่บ้าน ตอนนั้นที่ไปก็มีแม่กับพี่ชายคนโต พอไปถึง หมอแกก็เดินวนไปมาตรงหน้าบ้าน สักพักแกก็พูดขึ้นมาว่า ของอยู่ตรงนี้ แล้วก็ชี้ไปที่พื้นหน้าบ้านเรา ซึ่งมันมีปูนฉาบอยู่ เขาบอกให้ขุด ทุกคนแบบมองหน้ากัน ไม่รู้จะเชื่อดีไหม แต่ก็ทำตามที่หมอบอก ไปเอาจอบมาขุดก็ไม่เจออะไร หมอบอกขุดอีก ลึกหน่อย ขุดไปสักพัก เฮ้ย เจอว่ะ มันเป็นเหมือนผ้าแบบเศษผ้าสีแดง มีเส้นผมเป็ดมัดๆที่เคลือบด้วยน้ำตาลเทียน มีตะปูประมาณ 5-6 ตัว และที่มันชัดเจนสุดๆ คือมีตัวอักษรเขียนอยู่ในนั้นเป็นยัน และเขียนว่า ห้ามรับราชการ ตาย นอกจากนั้นยังมีลักษณะคล้ายหนังสีดำที่ตัดเป็นรูปตุ๊กตา มีรูปปืนยิงที่หัว ประมาณว่าเอาให้ตายทุกทางเลย ทุกคนอึ้งมาก ไม่มีใครอยากจะเชื่อสิ่งที่เกิดขึ้น เขาก็ทำพิธีแก้ของ แต่เขาบอกว่าหมอที่ทำเนี่ยแก้ได้อย่างเดียว กันไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องเงียบๆไว้ว่าเรารู้แล้ว หมอแกบอกว่ามันทำมาตั้งแต่วันที่ 21 มีนาคม 2557 คนใกล้ตัวเป็นคนทำทะเลาะกันเรื่องเงิน คนขับรถพ่อก็ไปสืบมาก็ยังไม่ได้เรื่องอะไรมากมาย พอกลับไปที่โรงพยาบาล พ่อเรากำลังนอนอยู่ พี่เราอีกคนก็เล่าให้ฟังว่า เนี่ยตอนที่แม่กับพี่ไปที่นู้นกัน พ่อบอกปวดท้องมาก ตอนนี้คือพ่อเราใส่หน้ากากออกซิเจนอยู่ พ่อเขียนใส่กระดาษว่า บอกหมอให้เอาแม็กออกจากท้องพ่อที งง มันโคตรแบบ โอ๊ย หลังจากนั้นตอนเย็นพ่อแกก็อาการดีขึ้น พ่อก็บอกดีจังสบายท้องแล้ว หมอเอาออกให้แล้วสินะ ทุกคนก็ได้แต่มองหน้ากัน มีแต่แม่ที่คอยคุยกับพ่อ ถามนู่นนี่พ่อ ตอนนั้นพ่อเราเริ่มเลอะเลือนอะจำอะไรไม่ค่อยได้ เริ่มเพ้อ แล้วแต่ละเรื่องที่แกเพ้อออกมาคือเรื่องงานทั้งนั้นเลย ถามว่ารู้ไหมว่าตอนนี้พ่ออยู่ไหน พ่อไม่สบายนะ พ่อต้องรักษาตัวเองก่อน อย่าไปห่วงเรื่องงาน งานใครๆก็ทำได้ เดี๋ยวพ่อต้องรักษาตัวก่อนแล้วค่อยไปทำงาน พาแม่ไปเที่ยวทะเลที่พ่อบอกไง แม่เราร้องไห้บ่อยมาก แทบจะทุกครั้งที่พูด แม่เชื่อตลอดว่าพ่อต้องหาย ไม่หรอก ต้องบอกว่าทุกคนเชื่อว่าพ่อต้องไม่เป็นอะไร อ๋อ เรารู้ความจริงมาอย่างหนึ่ง คือวันที่เรากลับมาหาพ่อ ย่าเราก็มา ย่าเราบอกว่าพ่อเป็นมะเร็ง คือเราเพิ่งมารู้วันนั้น ที่ผ่านมาคือเขาปิดมาตลอด ไม่อยากให้พวกเราคิดมากกัน แต่แบบเราก็ยังไม่เข้าใจ ทำไมไม่บอก ถ้าเรารู้เราคงไม่ไปเรียนไกล ส่วนใหญ่อ่านหนังสือเองมากกว่า แต่ก็ช่างเหอะ มันทำอะไรไม่ได้แล้ว
เช้าของอีกวัน คนขับรถ พ่อ ผู้ใหญ่ และก็หมอคนนั้นก็มาที่ห้องพ่อเราที่รอพอ หมอเข้ามาในห้องพ่อเดินไปรอบๆห้อง สักพักก็เดินมาที่เตียงพ่อ แล้วแกก็บอกว่า ของยังอยู่อยู่เลย มันหนักมาก อยู่ที่ท้องข้างซ้าย แต่เอาออกไม่ได้ เพราะพ่อเพิ่งผ่าตัด มันต้องรีดท้อง หมอแกก็มองๆแล้วบอกให้ปิดม่าน แบบให้ไปบอกพยาบาลว่าขอทำพิธีอะไรงี้ ก็ไปปิด หมอแกก็เดินรอบห้อง อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีไข่ไก่ มีแก้วน้ำ แล้วแกก็เดินไปมุมมุมห้อง มองแต่ในแก้วน้ำก็ท่องท่องคาถาของแก แล้วแกก็เดินมาที่ปลายเตียงพ่อ แม่เราก็ยืนมองอยู่ข้างๆหมอ สักพักหมอก็บอกให้แม่แบมือ แล้วให้ทำท่าแบบลูบๆอะประมาณลูบออก ตรงท้องพ่อเบาๆ สักพักหมอแกก็เอามือล้วงไปที่ตรงก้นพ่อ แม่เราก็มองอยู่ตลอดว่าหมอทำอะไร สักพักหมอแกก็หยิบอะไรบางอย่างเป็นมัดเล็กๆ ใส่มือแม่เรา8 มัด มันคือเส้นผมที่เคลือบด้วยน้ำตาเทียน หมอก็บอกให้ตัด แม่เราก็ตัดตัด หมอแกก็ดูผ่านแก้วน้ำ ก็พูดว่า พอจะมีรูปที่ทำงานของพ่อบ้างไหม จะบอกให้ว่าใครเป็นคนทำ เขาก็พูดแบบเดิมอะว่าเป็นคนใกล้ตัว ทะเลาะกันเรื่องเงิน เขาอิจฉา แม่เราก็เปิดรูปในโทรศัพท์พ่อให้หมอดู เป็นรูปที่ทำงานที่ประชุมกัน หมอแกก็ดูดูดู สักพักก็ชี้บอก คนนี้แหละ ดูกี่ครั้งก็เป็นคนนี้ แม่เราก็ถามคนขับรถ เขาก็บอกว่าว่าแล้วเทียว เพราะมันมีความเป็นไปได้ เพราะคนนั้นเขาเป็นลูกน้องพ่อ ขอแทนว่านายอ
เขาเป็นคนบ้านเดียวกับพ่อเราด้วย ย่าเราก็มาเล่าให้ฟังว่ามีหน้าล่ะอยู่ๆถึงมาถามถึงอาการพ่อว่าเป็นไงบ้าง ทั้งๆที่พ่อเราไม่ได้บอกใครเลยช่วงที่รักษาตัวที่รอพอเพิ่งมาบอกเอาตอนที่เป็นหนักมากแล้ว เพราะแกห่วงว่าจะมีใครว่าแกไม่ทำงาน ดูดิ เป็นขนาดนี้แล้วแกก็ยังคิดแต่เรื่องงาน แล้วเรื่องที่ไปสืบมาที่เกี่ยวกับเรื่องเงินก็ประมาณว่า เมื่อปีที่แล้วพ่อน่าจะทำโครงการอะไรสักอย่าง แล้วเงินที่ทำมันเหลือนายอก็เลยเหมือนจะขอเงินที่เหลือ เหมือนประมาณจะเก็บไว้เอง โกงอะเรียกง่ายๆ แต่พ่อเราเป็นหัวหน้าไง เขาไม่ยอม แล้วพ่อเราก็คงไปพูดอะไรให้นายอเจ็บช้ำ เลยแค้นประมาณนั้น เพราะเหมือนคนที่ทำงานก็แบบรู้กันว่าไอ้เนี่ยมันจะเอาตังค์ นี่คือที่เขาสันนิษฐานกัน เพราะมันมีมูลอยู่ หลังจากที่หมอแกทำพิธีเสร็จ แกก็เขียนอะไรบางอย่างใส่กระดาษแล้วให้แม่เรา เป็นตัวเลข เขียนว่า 23 กรกฎาคม 2558 เขาบอกเป็นวันตายพ่อเรา ซึ่งวันนั้นวันที่ 18 กรกฎาคม อันนี้เรามารู้ตอนหลังแล้วพี่เราเล่าให้ฟัง หลังจากวันนั้นพ่อก็ดีขึ้น น้ำในปอดก็น้อยลง คือดีขึ้นมาก ทุกคนเริ่มมีความหวัง จากที่พ่อเรากินอะไรไม่ได้เลย นอกจากน้ำเปล่ากับน้ำเก๊กฮวย พ่อก็บอกอยากกินนู้นนี้ แม่เราเลยถามหมอ หมอบอกกินได้ กินเลย ให้เขาได้กิน เหมือนอาการมันดีขึ้นแล้ว แต่ช่วงนั้นคือพ่อเราเพ้อหนักมาก แต่ละเรื่องที่เพ้อคือมีแต่เรื่องงานทั้งนั้น แบบบอกพี่เราให้เอาโทรศัพท์ไปให้เขา เอาโทรศัพท์มาให้พ่อเร็ว เผื่อมีคนโทรมาตามพ่อไปประชุม เรียกแม่เราไปหา จับมือแม่เราแล้วพูดว่า ขอบคุณนะที่พิมพ์งานให้ แต่ละเรื่องคืองานทั้งนั้นเลย คิดดูดิ จนวันจันทร์ที่ 20 กรกฎาคม พ่อเราก็กินนู้นนี้ปกติ แม่เราก็ดีใจที่พ่อเรากินได้ พอตกบ่ายๆ พ่อหายใจถี่ขึ้น บอกแม่เราว่าเหนื่อยจังเลย แม่เราเลยไปตามหมอ ก็เลยให้ออกซิเจนพ่อ ให้พ่อได้พักผ่อน พ่อเราก็นอน เวลาเรียกหรืออะไรพ่อก็ตอบสนองได้ปกติ จนถึงเวลาประมาณเที่ยงคืนได้มั้ง พ่อเราก็นิ่งๆไป แบบนิ่งไปเลย แม่เลยตามหมอ หมอบอกว่าน้ำเต็มปอดอีกแล้ว อาการจากที่ดีๆตอนแรกคือไปหมดแล้ว หมอพูดหันมาถามแม่ว่า คนไข้ยังห่วงอะไรอีกไหม แม่บอกยังมีลูกคนเล็กจะกลับมาอาทิตย์หน้า หมอบอกถ้าอาทิตย์หน้าก็คงจะไม่ทัน หมอคงช่วยได้ในระยะเวลาที่จำกัด ให้ทำใจ แล้ววันอังคารที่ 21 กรกฎาคมตอนเที่ยงแม่เราก็โทรมาบอกให้เรากลับบ้านเลยพรุ่งนี้ ตอนนั้นเราก็คิดไว้แล้วว่าต้องมีอะไร แต่ก็พยายามไม่คิดมาก เพราะเหมือนครั้งที่แล้วแม่ก็โทรมาแบบนี้ แต่ก็ไม่มีอะไร เราเลยไม่ได้ถามอะไรไป เวลาประมาณ 2 ทุ่ม เราก็โทรไปถามแม่ว่าเอากระเป๋าอะไรไปดีบลาบลา เราเลยถามไปว่าพ่อเป็นไงบ้าง แม่ก็เริ่มอึกอัก แล้วก็ร้องบอก มาดูพรุ่งนี้เลยลูก รีบๆกลับมา มาดูพ่อ เหลือพอยคนเดียวแล้วลูก รอแค่พอยแล้วลูก เราอึ้งมาก ภาพในหนังช่อง7ฉายเข้ามาในความคิด ทุกอย่างมันตีกันไปหมด ไม่อยากจะเชื่อ ภาวนาขอให้สิ่งที่แม่พูดเป็นเรื่องล้อเล่น แต่ไม่ ยังไงความจริงก็คือความจริง แม่ร้อง เราร้อง ทุกคนในห้องร้อง เราวางสายจากแม่ไป ใช้ความคิดกับตัวเองไม่ถึงครึ่งชั่วโมง แม่เราโทรกลับมาตอนประมาณ2 ทุ่มกว่าๆบอกให้เราพูดกับพ่อ พูดกับพ่อหน่อยนะ แต่พ่อพูดไม่ได้นะลูก เราก็พูดยาวเลย พูดทุกอย่างที่อยากพูด บอกว่าให้รอเราก่อน ไหนบอกจะรอไง ยังไม่ได้เป็นทันตะให้เห็นเลย ยังไม่ได้เจอกันเลย พ่อบอกว่าจะเจอพอยก่อน พ่อบอกจะไม่เป็นอะไรไม่ใช่หรอ พูดจบแม่ก็บอกว่า พรุ่งนี้รีบมาดูพ่อนะ เราต้องยอมรับความจริงนะลูก เป็นประโยคที่เราอยากจะเอามีดมากรีดหน้าตัวเองมากเลย ระหว่างนั้นเราก็คุยเฟซกับพี่เรา ถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ ตอนแรกมันยังดีๆ ไม่ใช่หรอ มันไม่มีโอกาสหายแล้วหรอ บลาบลา ประมาณ 3 ทุ่ม 15ได้ พี่เราบอกว่าพอยพ่อเสียแล้วนะ เสียหลังจากแกพูดจบแป๊บหนึ่งอะช็อกค่ะ โอ้ น้ำตาไหลพรักเลย เหมือนจะบ้าตอนนั้น หายใจไม่ออก ไม่อยากจะเชื่อ แต่ต้องเชื่อ เรากลับไปถึงบ้านวันพุธที่ 22 กรกฎาคม คือวันนั้นก็ยังทำอะไรกับศพพ่อไม่ได้ เพราะเป็นวันพุธ ก็ต้องรอพรุ่งนี้วันพฤหัสที่ 23 กรกฎาคม ถึงจะเคลื่อนศพได้ พ่อเคยพูดไว้ว่าถ้าแกเป็นไรไป ให้เอาแกกลับบ้านที่อยู่ต่างจังหวัด แม่เราก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนก่อนพ่อจะเสีย แม่ให้ยายเอาดวงพ่อเราไปดูอีกรอบหนึ่ง ปรากฏว่าหมอคนนั้นดูไม่ได้ เพราะพ่อเกิดวันพุธ แม่เลยเอาดวงแม่ไปให้ดูแทน หมอแกก็บอกมาว่ามีวิธี คือให้แม่ไปสวดบทสวดจำชื่อไม่ได้ ที่ต้นไม้ใหญ่ 1. คือพ่อจะรอด 2. คือพ่อจะไปเร็วกว่าเดิม ให้วัดดวงเอา แม่เราก็เลยเสี่ยง ก็ทำตามที่หมอบอก แม่บอกนั่นแหละ หลังจากวางจากพอยต์แล้วแม่ก็ลงไปทำพอขึ้นมา สักแป๊บเดียว แป๊บเดียวจริง ๆ พ่อก็ไปเลย มันเร็วมากเร็วจนน่าตกใจ บวกกับคนขับรถพ่อเราก็ขับรถไปตามหาหมอคนนั้น ที่เคยมาแก้ให้พ่อเรา ไปหาถึงบ้าน เจอแต่แม่ของหมอ เขาบอกว่าหมอคนนั้นไม่อยู่ ไปมาเลตั้งแต่เมื่อวานแล้ว คือแบบเราคิดว่ามันคงถึงคราวแล้ว มันคงลิขิตมาแล้วให้เป็นแบบนี้จริง ๆ วันพฤหัสบดีที่ 23 กรกฎาคม 2558 ครอบครัวเราไปรับศพพ่อที่โรงพยาบาล เพื่อเคลื่อนย้ายไปต่างจังหวัด พอไปถึงก็เข้าไปที่ห้องดับจิต เราจำได้ว่าครั้งสุดท้ายที่ได้ยินเสียงพ่อ คือเราโทรศัพท์ไปก่อนมิดเทอม โทรไปคุย ตอนนั้นพ่ออาการดีขึ้นมากแล้ว พ่อบอกรีบๆกลับมานะ คิดถึง ตั้งใจสอบนะลูกไม่ต้องกังวล ตอนนั้นจำได้เรายังบอกรักกันแบบจุ๊บจุ๊บพ่อเราก็พูดจุ๊บจุ๊บหัวเราะกันคิกคัก แล้วหลังจากนั้นเราก็โทรไป แม่เราก็ไม่ให้คุย เพราะพ่อต้องใส่หน้ากากออกซิเจนทำให้พูดไม่ได้ บวกกลัวเหนื่อย จนถึงวันนี้เรามองไปที่พ่อ ใส่เสื้อผ้าตัวโปรด นอนนิ่งอยู่ตรงนั้น มันเป็นภาพที่เราไม่เคยคิดเลยว่าเราจะได้มาเห็นอะไรแบบนี้ที่เกิดขึ้นกับพ่อเรา พ่อเราดูอ้วนกว่าตอนอยู่โรงพยาบาลมาก ไม่รู้เราคิดไปเองหรือเปล่าว่าเขายิ้ม เราจับเท้าพ่อแล้วพูดว่า พ่อจ๋าพลอยกลับมาหาพ่อแล้วนะ พ่อเห็นพลอยไหมพลอยยืนอยู่ตรงนี้ คิดถึงพ่อนะ เดี๋ยวจะพาพ่อกลับบ้านแล้วนะ บอกไม่ถูกเลย ไม่รู้ว่าควรรู้สึกยังไงดี เราแม่เรา พี่เราสองคน นั่นรถของพยาบาลที่มีพ่อเรา ที่ตอนนี้ถูกห่อไว้กับผ้าขาว ติดกับเขาเรียกว่าอะไรสักอย่างที่เวลาเขาเอาไว้เคลื่อนศพอะนั่นแหละ รถก็ขับไปเรื่อยๆ เราก็คอยบอกทางพ่อ ว่าถึงตรงนี้แล้วนะ เลี้ยวแล้วนะ ถึงวัดนี้แล้วนะ บอกเรื่อยๆ จนถึงบ้านย่าเรา วันแรกก็จะเป็นการรดน้ำศพ มีพวงหรีด พัดลม นู่นนี่มากมายจากเหล่าข้าราชการ มากันเป็นคณะ จนตกกลางคืน คนก็เริ่มกลับบ้านไปเหลือเพียงญาติเรา แม่เรายังคงร้องไห้ไม่หยุด เรามองไปรอบๆ มองรูปพ่อ ความรู้สึกตอนนั้นมันเป็นความรู้สึกงง ว่าเฮ้ย พ่อเราตายไปแล้วหรอ งงไปหมด ไม่อยากจะเชื่อ เหมือนความฝัน เราหันมามองหน้าพี่ พี่เราก็รู้สึกไม่ต่างจากเรา วันนั้นเราเลยอัดคลิปค่ะ เรียกพ่อ บอก เตือนได้แล้วพ่อ เซลฟี่กัน เราก็เล่นกันกับพี่ค่ะ ถามว่าถ้าติดอะไรขึ้นมาจริง ๆ จะทำยังไง เราว่าเราอยากให้ติดนะ ถ้านั่นเป็นพ่อเราเราก็เอามาเปิดดู ซูมนั่นซูมนี่ ก็ไม่มีอะไรผิดปกติไป วันที่สองก็เหมือนเดิมค่ะ มีผู้ว่าจากจังหวัดนั่นนี่มาเป็นเจ้าภาพมาสวดศพ เราถามแม่เราว่า เมื่อวานนายอได้มารดน้ำศพพ่อไหม เพราะเมื่อวานจังหวัดเราเข้ามากันหมดเลย แม่บอกไม่ได้มา นั่นแหละค่ะ พยายามไม่สงสัยนะ จนกระทั่งประมาณ2 ทุ่มกว่าๆ ลมแรงมาก ตรงที่นั่งพระมันจะมีพวกขวดน้ำแล้วก็แก้วกาแฟที่พระฉันเสร็จแล้วตั้งอยู่ เราเลยเดินเข้าไปเก็บค่ะ ตอนนั้นคือไม่มีใครอยู่ตรงหน้างานศพเลยนอกจากเรา คนอื่นไปอยู่ตรงที่ครัวที่ทานอาหารกันหมด เราก็เก็บจานเก็บถ้วยตามประสาเรา สักพักก็เหลือบไปเห็นเหมือนคนนั่งอยู่ที่หน้าโลงกำลังจุดธูปแล้วก็ไหว้อยู่ เราเลยหันไปมอง เราแบบ เฮ้ย นายอค่ะ ตอนนั้นเราตัวสั่นไปหมด เรารีบเก็บแล้ววิ่งเข้าไปหาแม่ บอกนายอมา แล้วเข้าใจเราปะ มันแปลกๆไหมที่คนอื่นเขามากัน แต่เขามาคนเดียวมาแบบเงียบๆเหมือนจะไม่ให้ใครรู้ แต่เราบังเอิญไปเห็นไง แม่เราก็เดินเข้าไปหา ความรู้สึกตอนนั้นแบบบอกไม่ถูกอะน้ำตาไหล จะเรียกว่าโกรธก็โกรธ แค้นก็แค้น อยากจะเดินไปจิกหน้ามันก็ทำไม่ได้ ได้แต่ยืนมอง แม่เราก็ร้องไห้ เราก็ร้อง พี่เราด้วย แต่มันทำอะไรไม่ได้ แม่เราเคยบอกเราว่า ไม่เป็นไรหรอกลูก เราอย่าไปเครียดแค้นเขา เพราะเราเองก็ไม่รู้ว่าที่เกิดขึ้น เขาเป็นคนทำจริง ๆ หรือเปล่า ตอนนี้เราก็แค่รับรู้ไว้ เก็บไว้ในใจ ถ้าเขาไม่ได้ทำจริง ๆ เราก็บาปเปล่าๆ ใครทำอะไรเดี๋ยวก็ได้ผลแบบนั้น คนแบบนี้ทำอะไรไม่เจริญหรอก มันก็จริงแหละ ถ้าเขาไม่ได้ทำจริง ๆ ก็บาปเราเปล่าๆ ตอนนี้ครอบครัวของเราเลยได้แต่คอยติดตามผลงานของเขาว่าจะเป็นยังไงต่อไป ลืมบอกไปว่าก่อนวันที่จะเคลื่อนศพพ่อเรา เรากับแม่ไปที่ทำงานพ่อเราเพื่อไปเก็บของ ทั้งเสื้อผ้า เครื่องราชต่างๆ เพื่อใช้ในการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ แม่เราก็เจอเข็มที่ไว้ติดหน้าอก จะอธิบายยังไงดี คือพ่อเรากำลังจะได้เป็นรองผู้ว่าค่ะ ซึ่งเข็มนั้นจะมีแค่รองผู้ว่ากับผู้ว่าเท่านั้นที่ติด ซึ่งพ่อเราได้แล้ว เรื่องนี้ที่บ้านเราน่าจะมีแม่คนเดียวที่รู้ว่าพ่อได้เข็มนี้แล้ว แต่ช่วงนั้นก็คือมีข่าวมาตลอด มีคนนั้นคนนี้มายินดีกับพ่อเรา แต่พ่อเราก็หัวเราะอย่างเดียวไม่พูดไร พ่อเราเขาอยากเป็นตั้งนานแล้ว พลาดมา3 ปีแล้ว ปีแรกเหมือนพ่อแบบเพิ่งเริ่มเลยพลาดไป พอปีที่2กระแสก็มาว่าพ่อกับอีกคนนึงนี่แหละที่จะได้ขึ้น แต่สุดท้ายก็ได้อีกคนไป จนมาปีนี้ก็มีข่าวพ่อเรากับอีกคนนึงว่าจะได้ขึ้น แต่คือเมื่อต้นปีเขาส่งเข็มนี้มาให้พ่อเราแล้ว ก็คือยังไงก็ได้พ่อเราแน่นอน เหลือแค่รอแต่งตั้งเดือนตุลาคมนี้ แต่พ่อก็มาดันป่วยแล้วก็เสียก่อน นี่ก็เป็นอีกเรื่องที่เราสงสารพ่อมาก มองรูปพ่อแล้วเราก็ร้องไห้ทุกที พ่อเราทำงานหนักมาก โดยที่สิ่งตอบแทนกลับมามันไม่คุ้มเลย เหมือนมันเป็นความฝันพ่อ ฝันที่กำลังจะสำเร็จ มันกำลังจะสำเร็จอยู่แล้วแท้ๆ มันแบบมันยังไม่สุดอะถ้าเป็นไปได้ ถ้าเรื่องทั้งหมดมันจะเกิดขึ้น เราอยากให้พ่อเราได้ก่อน อย่างน้อยมันก็คือความฝันของเขา ที่เขาทำงานหนักมาตลอดอายุราชการ นี่แหละค่ะ เรากำลังจะดูว่าตุลานี้ใครจะได้เป็น แล้วใครได้ขึ้นแทนตำแหน่งพ่อเรา พี่เราบอกว่าถ้าเป็นชื่อนายอก็เตรียมเฮกันได้เลย หลังจากพ่อเราเสียไม่มีใครฝันหรือเห็นอะไรพ่อเลยแม้แต่คนเดียว มันก็แปลกนะ ปกติแม่เราฝันง่ายแล้วก็แม่นด้วย แต่นี่ไม่เลย คืนวันเผา ตระกูลเรามีพิธีพระราชทานเพลิงศพค่ะ เป็นพิธีที่เป็นเกียรติแก่วงตระกูล เราได้อ่านประวัติผู้วายชน ตื่นเต้นมากนะเราบอกว่าห้ามร้องนะ ตอนอ่าน เราก็ซ้อมอย่างดีเลย พอไปพูดเรามั่นใจมาก ขจัดความรู้สึกเศร้าทุกอย่างออกไป จนถึงตอนที่อ่านเกี่ยวกับครอบครัว ตอนนั้นคือเสียงสั่น พยายามคุมสติ หายใจเข้าลึกๆ แล้วพูดต่อจนจบ พอจบเท่านั้นแหละ น้ำตาที่กลั้นไว้ก็กรูกันออกมาไม่หวั่นไม่ไหว ผู้ว่าเขาก็เดินมาบอกเราว่า เข้มแข็งมาก ใจแข็งมาก นึกว่าจะร้องแล้ว สุดยอดไปเลย ตั้งใจเรียนนะลูก เราแบบอยากให้พ่อได้ยิน อยากให้พ่อได้เห็นว่าเราทำได้ ว่าเราเข้มแข็งแค่ไหน พ่อเราคงภูมิใจ เพราะเราไม่เคยทำอะไรแบบนี้ ไม่กล้าแสดงออกเลย แต่เราเชื่อนะ เชื่อว่าพ่อคงมองอยู่ที่ไหนสักแห่ง เขาคงได้ยิน สิ่งที่คนอื่นพูด ที่คนอื่นชมเรา หลังจากเก็บของเคลียร์ทุกอย่างเสร็จ เราเดินทางกลับบ้าน ระหว่างทางแฟนพี่ชายคนโตเราก็พูดขึ้นมาว่า เหม็นน่ะ ถามน้าเราว่าได้กลิ่นไหม น้าเราก็บอกไม่นะ กลิ่นเลยเหรอ เขาบอกกลิ่นเหมือนกลิ่นธูปอะเท่านั้นแหละ ทุกคนก็มองหน้ากัน ก็ไม่พูดไร เหมือนพี่เขาจะได้กลิ่นคนเดียว พอไปถึงบ้าน เราก็เข้าในห้องพ่อกับแม่ เราก็นั่งนั่งนอนนอนพอลงมาพี่เราคนกลางอะก็บอกแม่ว่า ก่อนที่จะเข้าห้องพ่อไปอะได้กลิ่นธูปหน้าห้องด้วย ตอนแรกไม่ได้คิดอะไร เพิ่งมาคิดได้สักพักว่า เออว่ะ กลิ่นธูปจะมาอยู่แถวนี้ได้ไง หลังจากนั้นเราก็ขึ้นมากทนมาค่ะ มาเรียนต่อ ก็คอยถามข่าวคราวที่บ้านว่าเป็นยังไงบ้าง แม่บอกแม่กำลังเก็บของ ยายเราเอาดวงไปดูบอกว่า บ้านนั้นอยู่ไม่ได้แล้ว มันยังมีของอยู่ ถ้าอยู่แล้วมันจะไม่ดีกับคนในบ้าน พอดึกๆเราก็โทรไปอีก ถามว่าเก็บของหมดยัง แม่บอกเก็บไปบางส่วนแล้ว ดวงที่เอาไปดูอ่ะของพ่อ เลยดูใหม่เป็นของแม่ เขาบอกว่ายังอยู่ได้ เพราะว่าแม่ดวงแข็ง มีเทวดา3คนคุ้มครองอยู่ เราก็มโนไปเองว่าเป็นเรา3คนพี่น้องหรือเปล่า
จนถึงตอนนี้ก็ผ่านไป2 เดือนแล้ว แม่เราก็ถามเราบ่อยๆว่าฝันถึงพ่อบ้างไหม เราก็ไม่ฝันเลย แม่เราก็ไม่ แต่พี่คนกลางเราเนี่ยดิ พี่เราบอกว่าฝันถึงพ่อหลายครั้งแล้ว พ่อมาใบ้หวยด้วย แต่ไม่ถูก ครอบครัวเราก็ไม่ได้ซื้อนะ พี่ก็เล่าฝันล่าสุดเลย คือฝันว่าเห็นพ่อใส่เสื้อสีกากีอ่ะ พี่บอกเหมือนพ่อตอนแต่งงานกับพ่อแรกๆ พี่ พ่อ หล่อจัง ไอ้หยาหุ่นดี เฮ้ย แล้วพ่อตายแล้วไม่ใช่หรอ พ่อยังไม่ตาย พี่ พ่อจะไม่ตายได้ไง มีงานศพพ่อ แล้วก็เพิ่งไปเผาพ่อมาด้วย พ่อยังไม่ตายจริงๆ พ่อโดนอุ้ม พี่ แล้วพ่อไปอยู่ไหน กินอะไรยัง พ่อเพิ่งหนีมาได้ พ่ออยู่วัด กินข้าววัด ก็ประมาณนี้ แล้วก็มีอีกคืนหนึ่งที่พี่เรากับเพื่อนพี่เราอ่ะไปนอนบ้านอีกหลังหนึ่ง พี่เราบอกว่าพี่กับเพื่อนอ่ะนอนห่างกันมาก แล้วพี่เราอ่ะนอนตะแคงไง ตอนนั้นก็ปิดไฟกำลังจะนอนเลย สักพักพี่เราก็รู้สึกที่นอนมันยวบไป แล้วก็รู้สึกว่ามีคนมาจี้หลัง พี่เราก็นึกว่าเพื่อนแกล้ง ก็เลยหันขวับไป เห็นเพื่อนนอนตะแคงอีกฝั่งห่างๆ พี่เราก็คิดในใจ แกล้งกูใช่ไหม พี่เราก็ตะแคงกลับไปเหมือนเดิม สักพักก็ที่นอนก็ยวบลงอีก พี่เราก็คิดแล้ว เดี๋ยวจะแกล้งหันไปเอาให้จับได้เลย พี่เราก็ค่อยๆหันไป ค่อยๆลืมตาเห็นเป็นมือดำๆกำลังจะเอามาปิดหน้า พี่เราก็หันขวับเลย ทุกอย่างหายไป พี่เราก็ตะโกนเลย เฮ้ย แกล้งกูทำไม เพื่อนพี่เราก็สะดุ้งหันมาทำหน้างงๆ บอกกูไม่ได้แกล้ง กูหลับ หลังจากนั้นพี่เราก็ต้องกทมมาฝึกงาน เราก็ถามว่าฝันหรือเห็นอะไรที่นี่ไหม พี่เราก็บอกว่าไม่เห็นแล้ว แล้วเราก็มารู้อีกอย่างหนึ่งคือพี่ชายคนโตเราเขียนเรื่องส่งเมลไปรายการคนอวดผี แล้วเขาก็ติดต่อกลับมาเบอร์แม่เรา แม่เราก็เล่าเรื่องเหตุการณ์ทั้งหมดให้เขาฟัง เขาก็บอกให้ส่งรูปงานศพแล้วก็ตอนที่อยู่โรงพยาบาลไป เราก็ส่งรูปที่ถ่ายที่โรงพยาบาลไป แม่เราก็อยากรู้ว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นที่พ่อเราเสียเนี่ย เกิดจากโรคหรือเพราะโดนของจริงๆ เขาก็บอกว่าจะติดต่อกลับมาอีกที